สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็พากันมาดูการตัดแต่งกิ่งต้นกระพี้เขาควายนะครับ ซึ่งกระพี้เขาควายตรงนี้ก็อายุ สอง ปีนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่ได้ปลูกนะครับ คือเราเอา ต้นกล้าของกระพี้เขาควายเอามาวางไว้นะครับ ปรากฏว่ามันมีบางต้นที่รากนะครับ มันทะลุถุงลงมาในดินครับ และมันดึงไม่ออก ผมก็เลยปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ สองปีผ่านไปนะครับนี่ก็คือลักษณะของกระพี้เขาควายนะครับ ก็ต้นสูงเลยนะครับ นี่เป็นลักษณะของต้นกระพี้เขาควายนะครับ ที่เรายังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเลยนะครับ กิ่งมันก็จะเยอะมากนะครับ ความจริงเนี่ยเราควรจะตัดแต่งกิ่ง ตั้งแต่อายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาตัดแต่งกิ่งนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือลักษณะของต้นกระพี้เขาควายนะครับ ที่มันเกิดเป็นกลุ่มระยะชิดเลยนะครับ เราต้องการที่จะทดลองนะครับว่าถ้าเราปลูกต้นไม้ในระยะชิดนะครับ ห่างกันประมาณ สิบ ยี่สิบเซนนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ จากที่ดูในช่วงนี้ก็เห็นว่า ต้นกระพี้ควายมันก็โตเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะโตไม่สม่ำเสมอ ต้นที่มันโตมันสูงมันก็จะสูงใหญ่ ต้นที่มันไม่ค่อยโตเล็กๆมันก็มีเหมือนกันนะครับ ก็เนื่องจากว่า ช่วงแรกมันอาจจะตั้งตัวช้านะครับ ตัวไหนที่ตั้งตัวเร็วมันก็จะสูงใหญ่ ส่วนต้นที่ตั้งตัวช้ามันก็ต้นเล็กๆนะครับ แต่ว่ามันก็เกิดทุกต้นเลยครับ นี่คือลักษณะของ กระพี้เขาควายนะครับ นี่ครับระยะชิดเลย วันนี้เราจะมาตัดแต่งกิ่งออก ในการตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะครับ ควรจะตัดในช่วงอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีจะพอดีนะครับ ถ้าเกิดว่า ต้นมันใหญ่แล้วมันจะตัดยากกิ่งมันจะใหญ่ครับนี่พอตัดออกแล้วก็จะประมาณนี้ครับเห็นไหมครับ ตอนแรกจะดูรกๆครับ ดูเหมือนมันไม่ค่อยสูง แต่พอตัดออกแล้วต้นมันก็จะสูงดีครับนี่แต่ก็มีบางกิ่งที่มันยังใหญ่อยู่ นี่ครับ เห็นไหมครับสังเกตว่าต้นใหญ่ก็ใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ต้นเล็กก็เล็กนะครับ อันนี้คือ เป็นต้นไม้ที่มันเกิดเองครับเราไม่ได้ปลูกเลยครับ แค่เอาใส่ถุงวางไว้ครับส่วนเนี้ย มันชิดกันมาก มันก็จะต้นเล็กๆนะครับนี่ต้นที่มันชิดกันมากๆเห็นไหมครับ ซึ่งเราก็อยากจะทดลองดูครับว่าถ้าเราปลูกไม้ระยะชิดแบบนี้ มันจะโตหรือไม่นะครับนี่ครับเดี๋ยวเราติดตามไปเรื่อยๆนะครับว่า เมื่อมันอายุสัก ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี มันเป็นยังไงครับ อันนี้เราจะไม่เอาออกครับ เราจะเอามาเป็นแปลงทดลองนะครับนี่อันนี้คือลักษณะของกระพี้เขาควายที่เราตัดแต่งกิ่งออกแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ ส่วนตรงนี้ก็ควรตัดออกนะครับเห็นไหมครับนี่เราจะตัดกิ่งนี้ออกเห็นไหมครับ ถ้าเราตัดออกมันก็จะตรงดีมากเลยครับสำหรับกิ่งนี้นี่ครับ เนี่ยเราก็เลื่อยออกเลยครับเนี่ยสองกิ่งนี้เลื่อยออกเลยนะครับ เอาไว้เฉพาะกิ่งที่อยู่ตรงกลางนะครับ ให้มันสูงนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้สูงตรงนะครับ ถ้าเราเอาไว้มันจะแย่งอาหารเฉยๆนะครับ เราก็จะตัดออก ง่ามนี้ก็เช่นกันครับ เราก็จะตัดออกนี่นะครับ เนี่ยง่ามนี้เราตัดออกเลยนะครับนี่นะครับนี่ เพราะว่า เราจะเอาไว้เฉพาะ ให้มันสูงอย่างเดียวนะครับ เราจะไม่ให้มันแผ่ออกนะครับนี่ พอเราตัดออกแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่สูงมากเลยนะครับ นี่ครับลักษณะของลำต้นเมื่อเราตัดแต่งกิ่ง ต้นก็จะสูงตรงนี่นะครับ ถ้าเราไม่ตัดนะครับ มันก็จะกิ่งเยอะครับ แล้วมันก็จะไม่ค่อยสูง มันจะโตช้านะครับ เพราะว่า มันจะเอาอาหารไปเลี้ยงกิ่ง อื่นๆด้วยนะครับ ถ้าเราตัดกิ่งที่มันไม่ไม่จำเป็นออกครับมามันก็จะสูงแล้วก็โตเร็วดังนั้นการตัดแต่งกิ่งต้นไม้ก็ถือว่าสำคัญนะครับโดยเฉพาะในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ยควรจะตัดออกเลยครับนะครับตัดออกแล้ว พอตัดออกแล้วมันก็จะดูลำต้นสูงตรงดีมากเลยครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่าเราตัดแต่งกิ่งออกมันก็จะช่วยลด การเสียอาหารนะครับ อาหารก็จะได้มาเลี้ยงที่ลำต้นหลักนะครับลำต้นหลักก็จะสูงตรงต้นใหญ่ไม่สูญเสียอาหารไปกับกิ่งย่อยๆนะครับ ซึ่งเราจะไม่ใช้ประโยชน์นะครับ วันนี้ก็เลยพาทุกคนมาชมนะครับ การตัดแต่งกิ่งต้นกระพี้เขาควายนะครับ ให้สูงตรง และที่สำคัญก็คือว่า จะเป็นการทดลองนะครับว่าการปลูกต้นไม้ในระยะชิดนะครับนี่มันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะ โตไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองดูเลยครับ ผมจะเอาไว้เป็นแปลงทดลองนะครับสำหรับบริเวณนี้นะครับ ให้เป็นแปลงทดลองว่าการปลูกไม้ระยะชิดมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ